ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้าน สิบสอง ด้วยสูตร ควีนชาร์จไมเนอร์หมูป่า แก้วมีชม สอง แบบนะครับ แบบแรกแก้วจะใช้เครื่องจักรเป็นเครื่องยิงลูกไฟ แบบที่สอง แก้วจะใช้เป็นโรงฐานถล่มเมือง เลือกใช้เอาไปเล่นกันได้เลย ถ้าที่ใช้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับ สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่แก้วจะตีให้ชมนะครับ ได้ชมกัน ถามว่าเราจะเข้ายังไงนะครับ โดยแก้วมองว่าเราควรที่จะใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับ เข้าไปโจมตีอาวุธใดอาวุธหนึ่งครับ อย่างเช่นเราอาจจะเข้าไปด้านซ้ายนะครับ โจมตีกับเสาลาวา แล้วก็ชาร์จเข้าไปด้านบนครับ เข้าไปที่ควีนที่บ้านครับ หรือว่าจะชาร์จด้านล่างเข้าไปก็ได้นะ ซึ่งแก้วมองว่าเราชาร์จไปที่เสาลาวาดีกว่านะ แล้วก็การลงครับให้ปล่อยคนเถื่อนลงไปหนึ่งตัว แล้วปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับ ใช้หมูป่าลงไปหนึ่งตัว เช็คกับดักครับว่ามีเทสลาหรือเปล่าหรือไม่นะครับ โอเคเราจะเข้าไป จากนั้นนะครับเราจะปล่อยควีน ปล่อยบอลลูนนะครับ ปล่อยนางฟ้าลงไป แล้วก็ใช้ระเบิดนะครับเปิดกำแพงเข้าไป ปล่อยลงไปสองตัวเลยนะครับ ควีนจะเข้าไปด้านใน ส่วนเครื่องยิงลูกไฟนะครับสามารถที่จะโจมตีได้ดีเลยนะครับ ควีนจะเข้าไป แล้วก็ไปด้านบน เครื่องยิงลูกไฟอยู่ด้านซ้าย สามารถที่จะยิงไปถึงเสาลาวาได้ เราอาจจะปล่อยคนเถื่อนลงไปหนึ่งตัวเพื่อที่จะเก็บกวาดก็ได้นะครับ ส่วนควีนครับจะใต้ลงไปนะครับ ใช้น้ำยาบ้าลงไป และถ้าไม่ไหวนะครับ สามารถที่จะแช่ไปได้นะครับ ที่ป้อม เอ็กโบ เลยนะครับ เราใช้ ระเบิดเข้าไปเพิ่มนะครับ โดย แก้วปล่อยระเบิดลงไป โอเค แล้วก็ใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับ เราสามารถที่จะแช่ไปที่ป้อม เอ็กโบ ได้นะครับ แล้วก็ใช้ ระเบิดลงไปนะครับ ตรงนี้เลย หากแก้วปล่อยระเบิดลงไปนะครับ แล้วก็จะเข้าไปกัน เครื่องยิงลูกไฟสามารถที่จะโจมตีกับทางฝั่งของสารวาได้นะครับ แต่ว่าเราเปิดกำแพงไม่ได้นะครับ นางฟ้าจะถูกโจมตี ฉะนั้นครับ เราอาจจะต้องเข้าแล้วนะครับ โดย แก้วจะเข้าทางด้านซ้ายนะครับ โดยเราใช้คิงไปด้านซ้าย ปล่อยไมเนอร์ และหมูป่าลงไปนะครับ ปล่อยปูเดนลงไป โอเค ทางเราจะเข้าไปกันครับ นางฟ้าจะตายลงไป แล้วก็เราจะทำการใช้ skill คัมภีร์ต่างฟูเดนครับ จังหวะไหนดี แค่ว่าจังหวะนี้แหละเราสามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาเพิ่มเลือดนะครับ ลงไปที่บ้านหนึ่งขวดเลยนะครับ โอเค เราใช้ยาพิษไปที่โครงกระดูกเลย แล้วก็ไมเนอร์และหมูป่าจะเข้าไปกันนะครับ โดยเราสามารถที่จะใช้เพิ่มเลือดนะครับ ลงไปได้เพิ่มอีกหนึ่งขวดด้านบนเลย แล้วก็เรามีบอลลูนนะครับ สามารถที่จะ เอามาใช้โจมตีอาวุธได้เลยนะครับ เป้าหมายของเราคือ เช็คกับดักครับ แต่เราเอามาโจมตีอาวุธก็ไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นผู้กล้าตายลงไปหมดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะปล่อยเนื้อลักข้าหัวนะครับ ไปเก็บกวาดได้ อีกหนึ่งปัญหาของเราคือเรามักจะไม่ทันเวลานะครับ ก็นี่คือการใช้เครื่องยิงลูกไฟกับสูตร ควีนชาร์จไมเนอร์หมูป่านะครับ หาบ้านที่มุมมุมเราเข้าง่ายครับ เครื่องยิงลูกไฟจะไม่ถูกกับป้อมมอต้าและป้อมเอ็กโบให้ระวังให้ดีนะครับ เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับถามว่าเราจะเข้ายังไงครับเราจะใช้ควีนชาร์จเข้าไปก่อนแล้วเราจะปล่อยลงฐานลงไปนะครับเพื่อที่จะจะเจาะเข้าไปนะครับโดย เราจะเข้าไปนะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะใช้ทางฝั่งของ ควีนครับใช้เข้าไปด้านซ้ายไม่ก็ด้านล่างครับเพราะเราต้องการที่จะให้โจมตีคิงกับควีนให้ได้นั่นเองแล้วปล่อยควีนลงไปด้านล่างครับปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวปล่อยนางฟ้าลงไปครับแล้วก็เราจะเข้าไปที่ควีนกันซึ่งเราสามารถที่จะใช้ นักล่าหัวลงไปได้ครับไม่จำเป็นต้องใช้ยาบ้านะปล่อยนักล่าหัวลงไปหนึ่งตัวนะครับก็สามารถที่จะโจมตีควีนได้แล้วนั่นเอง ควีนก็จะไปด้านซ้ายนะครับเราสามารถที่จะใช้น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวดได้เลย และก็จะไปด้านซ้ายมือนะครับฉะนั้นอ้าวควีน เราเราไม่ได้คุยกันอย่างนี้นี่หว่า เราตั้งใจจะให้ควีนไปด้านซ้ายนะครับแต่ควีนไปด้านขวาใช่ครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้ ระเบิดครับเปิดกำแพงเข้าไป ก็จะเปิดกำแพงเข้าไปนะครับ โอเค นางฟ้าถูกยิงมานะครับอาจจะไม่ส่งผลดีเราใช้บอลลูนเข้าไปเช็คกับดักก่อนเลย แล้วก็ปล่อยน้ำยาบ้านนะครับลงไปที่ควีน เราใช้ระเบิดครับลงไปเพิ่ม เพื่อที่จะกำแพงนั่นเอง เราปล่อยลงไปเพิ่มนะครับตรงนี้เลย เราแช่ไปที่เสาลาวาเลยนะครับโอ้ เกือบเสีย skill ไปควีนหนอควีน อ่าเราใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตีด้านในเราไม่ใช่อยู่หนึ่งขวดนะครับอาจจะไปเจอเสาลาวาด้านซ้าย ซึ่งควีนจะไปที่เสาอินทรีครับถือว่าคุ้มเลยชมดูที่เราโจมตีได้นะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุ้มเลยนะครับควีนมาด้านซ้ายเราจะต้องใช้ยาแช่ลงไปนะครับซึ่งแก้วแช่ แล้วก็แก้วจะใช้คิงไปด้านซ้ายไปลงฐานลงไปนะครับแล้วก็ใช้ อ่าไมเนอร์ครับลงไปตรงนี้เลย เราสามารถที่จะใช้หมูป่าลงไปนะครับดูเหมือนว่าควีนจะเสีย skill ไปนะครับเราปล่อยปูเดนลงไป แล้วก็ควีนโจมตีไปที่บ้านได้ครับควีนก็น่าจะตายลงไปในไม่ช้าครับเราใช้ skill คาพิมุตะเลยนะครับผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมแก้วด่วนใช้ skill คาพิมุตะเหมือนกันครับเพราะว่าแก้วต้องการที่จะให้ไมเนอร์และหมูป่าทุกตัวนะครับได้รับการเป็นอมตะชั่วคราวเกือบทุกตัวเลย ก็เลยเป็นที่มานะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้ skill คาพิมุตะก่อนเลย แล้วปล่อยยาพิษครับไปที่โครงกระดูกได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็ใช้เพิ่มเลือดนะครับลงไปที่ป้อมสารวาเลยนะครับเราจะขึ้นไปด้านบนตอนนี้สนุกครับแก้วภาคอย่างมันเลยนะครับแก้วชอบนะครับเล่นแบบนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสูตรไม้เนื้อหมูป่านะครับก็เป็นหนึ่งสูตรที่หลายคนนิยมเล่นกันนะครับแก้วเอานำมาฝากกันครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นครับก็สามารถที่จะลองหยิบเอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้นะครับเป็นสูตรที่วางแผนคิดวิเคราะห์สนุกเลยนะครับโอเคเราจะเข้าไปกันครับเราใช้มังกรน้อยไปด้านขวาเพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลานะครับใช้ธนูลงไปใช้คนเถื่อนลงไปนะครับแล้วก็ใช้มาลิทูดาลงไปนั่นเองโอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่คือการเล่นสองแบบนะครับเป็นการใช้ควีนชาร์จไมเนอร์หมูป่าสูตรแรกเป็นการใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับแล้วก็สูตรที่สองเป็นการใช้โรงทหารถล่มเมืองเลือกใช้ตามใจชอบเลยหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้วสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest. So we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.